นี่ครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับมีตัวบินผ่านนะครับผม น่าจะมาถูกจุดนะครับ โอ้เจอแล้วครับเจอแล้วครับผมเจอแล้วครับ นี่ครับ อยู่ต่ำๆเลยนะครับผมโอ้โห แก่มาก โอ้แก่มากนะครับดูฮะ โอ้โห ดูผึ้งรังนี้ ต่ำได้ใจจริงๆครับผม ก็สวัสดีทุกๆท่านอีกรอบนึงนะครับ ขากลับนะครับผม นี่ครับผม มาเจอผึ้งกำลังกินน้ำนะครับผมนี่ฮะ ดูครับผม กำลังดูดน้ำกินน้ำเลยนะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับข้างหน้าก็มีนะครับ บินเข้าไปด้านในนะครับบินเข้าไปด้านในนะครับผม ฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ กินแบบนี้เลยนะครับ กลับเข้าไปด้านในนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะตามได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะจอดรถไว้ตรงนี้เลยนะครับไปครับ เมื่อกี้อยู่ด้านนอกนะครับเดินเข้ามาแล้วนะครับผม นี่ครับมีตัวบินผ่าน ไปด้านหลังผมนะครับ ดูความรกนะครับผม ผ่านมาตรงนี้นะครับ ดูในพุ่มด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ อยู่ได้หมดนะครับผม โอ้ย ทำไมมันรกจัง รกมากนะครับ ต้องดูดีๆนะครับผม ผ่านมาทางนี้ ผมยังไม่เห็นต้นที่จะ เอ่อ ที่ผึ้งลักษณะผึ้งจะอยู่เลยนะครับ แต่ต้นไม้เล็กๆนะครับอาจจะอยู่ในพุ่มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาค้นสักหน่อยนี่ครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับมีตัวบินผ่านนะครับผม น่าจะมาถูกจุดนะครับ โอ้เจอแล้วครับเจอแล้วครับผมเจอแล้วครับ นี่ครับ อยู่ต่ำๆเลยนะครับผมโอ้โห โอ้แก่มาก โอ้แก่มากนะครับดูฮะ โอ้โห ดูผึ้งรังนี้ ต่ำได้ใจจริงๆครับผม โอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องขึ้นนะครับยืนตีนะครับผม ยืนตีนะครับ ตามง่ายนะครับถึงจะรกแต่ก็ง่ายนะครับอยู่ไม่ไกลนะครับผม โอ้โหน่าจะแก่มากนะครับ ลุ้นนะครับว่าจะมีอะไรไหมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมกลับออกไปเอาของนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตทำครบให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ กิ่งไม้นะครับใช้ยังไงก็ได้นะครับผมใช้ยังไงก็ได้นะครับ นี่ครับแบบนี้ได้หมดนะครับนี่หักหักเอาแบบนี้เลยนะครับนี่ครับได้หมดนะครับถ้าจุดไฟติดนะครับผม ขอให้จุดไฟติดก็พอนะครับ กิ่งไม้แห้งนะครับผม นี่ครับ แบบนี้นะฮะ ก็หักให้เท่าๆกันนะครับ แล้วก็กิ่งไม้สดนะครับ ก็ไม่จำกัดเหมือนกันนะครับใช้ยังไงก็ได้นะครับหักหักเอาเลยนะครับผม แบบนี้นะ ที่จะใช้ห่อนะครับผม ใช้วัสดุ ที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับผมจะไม่ได้เตรียมอะไรมานะครับ นี่ครับ แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะประกบเข้าหากันนะครับแล้วก็ห่อนะครับผม ห่อไปเลยนะครับ ก็ เถาวัลย์ก็ หาแถวๆนี้เอานะครับ มัดหัวท้ายก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมแล้วก็เจาะรูนะครับผม ให้ถึงไม้แห้งที่อยู่ด้านในนะครับ เจาะเพื่อที่จะจุดจุดไฟเข้าไปนะครับ ใส่สายสะพายหน่อยนะครับ แค่นี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ พร้อมลุยครับผม มามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม แย่เหมือนเดิมครับผม น้ำก็มีหน่อยเดียวนะครับ ดูครับ โอ้โห นี่ครับน้ำนะครับผม โอเคครับ ตัดครับผม น้ำหน่อยเดียวนะครับผม น้ำไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ ลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ เอ่อ มันจะไม่ค่อยมีนะครับผมรังรังหนึ่งได้ไม่ถึงขวด เอ็ม ร้อยเลยนะครับประมาณ อย่างเก่งนะครับก็ได้แค่ ครึ่งขวดนะครับ นี่ครับเหมือนรังนี้นะครับประมาณขวด เอ็ม ร้อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวอ่อนนะครับแก่นะครับผม ก็พอได้อยู่นะครับครบนะครับนี่ครับผม ยังควันดีอยู่เลยนะครับ ก็เริ่มจะทะลุแล้วนะครับเพราะว่าผมทำอ่าผมไม่ได้ขึ้นที่สูงนะครับ ถ้าขึ้นที่สูงก็ต้อง ทำหนาๆนะครับผมทำหนาๆนะครับ ต้องดับให้ดีนะครับผม ประมาณ สามสี่ วันก็จะย้ายรังนะครับ ก็โอเคครับผม ก็มาสรุปผลงานกันนะครับ ได้ผึ้งสองรังนะครับแล้วก็ผึ้งมิมอีกรังหนึ่งนะครับนี่ครับผึ้งมิมนะครับ ดูนะครับผมจะให้ดูน้ำสองก้อนนี้นะครับผมนี่คือสองรังนะครับ ไม่ถึงครึ่งขวดนะครับ ไม่ถึงครึ่งขวดนะครับใครที่สั่งผมไว้นะครับต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้หายากมากนะครับผม ผึ้งอาจจะมีนะครับแต่น้ำไม่ดีนะครับ น้ำไม่ดีนะครับดูครับ ไม่ถึงครึ่งขวดนะครับ แต่ผมจะเอาใส่ด้วยกันเลยนะครับ ก็ประมาณ หลังปีใหม่นู่นแล้วครับ ประมาณกลางๆเดือนขึ้นไปนู่นนะถึงจะค่อยเอ่อ เริ่มมีน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ฟอก็ ไม่ฟอก็ถือว่าดีนะครับ ช่วงนี้นะครับผม ก็โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ